แม่ผ่าตัดหัวใจมาสองครั้งนี่มันกี่ปีแล้วจ้าแม่
ครั้งที่สองนี่มาสามปีแล้ว
อ๋อ โอ้ยสรุปแล้วแม่เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งโรคหัวใจ แล้วก็เป็นเส้นเลือดอะไรอีกแล้วแม่
ไขดันอุดไขมันอุดตันเส้นเลือดนะ
โอ้เป็นตั้งสามสี่โรคเนาะแม่ แล้วแม่แม่เป็นมาตั้งกี่ปีแล้วจ้ะเนี่ยแม่อันที่แม่เป็นอยู่เนี่ย
เป็นมาหลายปีแล้วล่ะลูก
อ๋อ โอ้ต้องต้องรักษาแบบว่าต้องเอาเงินห่อไว้เลยนั่นเนี่ยเพราะว่ามันตั้งเพราะว่าตั้งสามสี่โรคอะแม่จ๋า
ยาหมอให้ว่าเป็นกระสอบกระสอบเลยกินทีสามเดือนหรอก
ใช่ โอ้ยใช่แม่
เออ
ลูกยังว่าเลยสงสัยแม่เป็นหลายโรคขนาดนี้เวลากินยานี่อิ่มแทนข้าวเลยนั่นนี่
ก็กินยาทีละกำ
โอ
หลังอาหารค่ะหลังอาหารก่อนอาหาร
้ โอ้กินจนชินแล้วเนี่ยเนาะแม่เนาะโอ้ยสาธุ
กินมาก็ ก็อยู่ได้เพราะยานี่แหละ
จ้าแม่โอ้ยขอให้แม่ ลูกจะมีวิธีไหนเนาะที่ช่วยแม่ให้แม่หาย สักโรคสองโรคก็ยังดีแม่จ๋า
ยาสารพัดแม่ก็สั่งกินกิฟฟารีนมั่ง อะไรมั่งยาแพงๆกล่องละเก้าร้อยกล่องละพันกว่า
อ๋อ จ้า
ขวดละพันกว่าแม่ก็ซื้อกิน
จ้าแม่
ถ้ากินยาหมอด้วยยานี้ด้วย
ให้ให้ออกไอ้ถูกออมสินงวดนี้นะแม่เนาะถ้าถูกออมสินงวดนี้ก็จะได้หลายตังค์อยู่เนาะแม่เนาะ แต่ถ้า
ถูกอยู่กับออมสินอ่ะพอรู้จุดมันแล้ว
อ๋อเพราะแม่รู้จุดแล้วใช่ไหมคะออมสิน
ใช่รู้จุดแล้ว
จ้าแม่จ๋าลูกว่าแม่รู้แล้วแม่รู้แม้กระทั่งหวยฮานอยเนี่ยน่ะเข้าทุกวัน เข้าทุกวันนะแม่ไม่มีใครมาเข้าเท่ากับแม่นะ
ก็
สิบห้าสิบสิบห้าวันผิดวันเดียวอ่ะ
ก็ หวยฮานอยแม่ทีแรกแม่ไม่รู้ไง
จ้า
พอเราจับจุดได้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นอะไรถ้าเลขเบิ้ลมาเราก็ต้องเทียบถ้าเลขอันนั้นมา
อ๋อจ้าแม่
เนี่ย จ้ะ
นั่นแหละคงจะมีแม่คนเดียวนะที่อ่านสูตรออกเป๊ะๆแล้วก็เข้าทุกงวดโอ้ยแบบไม่น่าและลูกก็เชื่อแล้วเนี่ยแม่ลูกเชื่อแม่ทุกถ้อยคำที่แม่พูดมาเนี่ย พอสสติลูกมันจะบอกกับแม่ว่าที่แม่พูดแม่ทำเนี่ย สติลูกจะบอกว่าแม่ทำด้วยมือแม่เองแท้ๆเลยทีนี้ลูกก็มีความหวังว่า ถ้าออกออมสินหรือออกถ้าออกหวยใหญ่แล้วก็ออกออมสินนี่แฟนคลับก็ ก็ก็คงจะดูแลดูแลช่วยเหลือ เยอะแหละแม่จ๋าลูกคิดว่าในใจนะแต่ทีนี้ว่า ขนาดออมสินเนี่ยเขาก็ อ่าโอนโอนโอนมาบ้างอ่าที่ให้แม่ที่ว่าตามที่ลูกอะไรอ่านนะแม่ ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้แม่หายไวๆนะแม่จ๋าถึงไม่ถึงไม่หายหมดทั้งสามสี่โรคก็หายสักโรคสองโรคก็ยังดีแม่ เพราะว่าสงสารแม่เหลือเกิน เอา โทรศัพท์แม่หลุด อืม
ฮัลโหล
อโลจ้าแม่จ๋าลูกพูดอยู่คนเดียวแสดงว่ามันตัด <laughs> ลูกพูด
มันตัดอ่ะ
ลูกพูดอยู่คนเดียวเอ้าไม่เห็นแม่ตอบสักทีพอลูกไอ้ โงหัวขึ้นดูโทรศัพท์เอ้าโทรศัพท์ตัดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกพูดอยู่คนเดียวอยู่ที่นั่นฝนตกฝนตกไหมแม่
ไม่ตกหรอกแต่มันครึ้มฟ้าก็ร้องอยู่แต่ไม่ตก
โอ้ยเมื่อวานนี้บ้านลูกฝนตกอย่างแรงทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบโอ้ยลูกนี่มุดมุดอยู่ในห้องผ้าห่มคลุมโปงเลยลูกกลัวมากแม่จ๋ากลัวฟ้าน่ะ ลูกกลัวฟ้ามาตั้งแต่เด็กเลยโอ้ยจนเดี๋ยวนี้ลูกก็ยังกลัวได้ยินเสียงฟ้าร้องไม่ได้เลยแม่ แล้วอ๋อ
ก็
แม่จ๋าสงสัยหวยไอ้ห้าน้อยออกแล้วมั้งนี่เดี๋ยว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 แม่จ๋าเดี๋ยวลูกดูในโทรศัพท์แล้วลูกโทรบอกแม่นะคะ
จ้ะ
เขาส่งมาแล้วนี่แม่โอค่ะขอบคุณมากหวัดดีจ้าแม่จ๋าหวัดดีจ้า ออกยังเนาะแฟนคลับส่งมาแล้วท่านผู้ชม ถือว่าเนาะขอทุกทุกท่านถือเด้อก็เด้อ ออกยังท่านผู้ชม ใช่ล่ะ ผู้ที่ส่งมา อ๋อส่งหยังมาฉัน บ่แม่นตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมจ้ะ อ๋อ แล้วก็น่ะท่านผู้ชมนั่งเบิ่งกันนะ ออกหยังนะวันนี้ ใช่ล่ะท่านผู้ชม เอา ส่งหยังมาเนาะท่านแฟนคลับ อ๋อบ่มีล่ะท่านผู้ชมส่งอิหยังมาส่ง จ้ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะโอ้ ปาดผู้ใดก็มาพิมพ์ยาวแท้อีน่ะและอีกหลาย ปาด <laughs> บ่ตาลายบ่ <laughs> พิมพ์มาแล้วแม่เนาะ โชคดีกันบ่น้อ อ๋อบ่ทันได้ออกท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นโทรมาท่านผู้ชม แม่เพิ่นโทรมาย้ำเรื่องไอ้หวยออมสินกับหวยใหญ่จ้ะ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อย ท่านผู้ชมเนาะ ใช่ล่ะแม่เรา ส่งมานี่แม่ อ๋อ จ้ะ โอ้นี่พอแล้ว ท่านผู้ชม หวยออมสินตามคำมั่นสัญญาที่แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้อัน ไอ้นี่ได้อจ้ะเพิ่นสิให้ไอ้ วันที่ยี่สิบห้าเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม เอ้ยเพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้องแฟนคลับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เด้อค่ะเด้อ ผิดถูกไม่ว่ากันนะขอให้โชคดีทุกคนว่าซั่นแม่เราเขียนมา ออมสินวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นๆนะคะท่านผู้ชมหวยออมสินนะคะเด้อ แฟนคลับก็จดไว้มื้อนี้ยี่สิบห้าแล้วเนาะ สามแปดห้า ท่านผู้ชม สี่ สามห้า เจ็ด เอ่อไอ ห้าเจ็ดสี่ สี่สามห้า หกเจ็ดสี่อันนี้เป็นหวยออมสินนะคะ สองตัวบนก็มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดสามห้าห้าสาม ตัวกันแปดห้าห้าแปดท่านผู้ชม เลขล่างแปดห้าห้าแปดสองสี่สี่สองเก้าหกหกเก้าจ้ะ หวยออมสินเด้อจ้ะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยคือออกอันนี้ปล่อยมันบ่ถูกจ้อยโอ้ยเนาะ นางอุตส่าห์ซื้อไว้อันจักว่าประกาศฉันจังได๋ไปลงตั้งแต่ว่าเก้าสามโอ้ยท่านผู้ชม เลขล่างออมสินออกแล้วท่านผู้ชมเก้าสามสี่เก้าสาม เก้าศูนย์สี่เก้าสามโอ้ยนางว่าแล้วเนาะมื้อนี้อัน นางว่าสิเขียนเก้าเจ็ดมื้อก็ไปเขียนตั้งแต่เก้าสามสี่เที่ยห้าเที่ยนางยังว่า บ่แม่นสิออกเก้าสามบ่ว่าซั่นออกอีหลี แต่ว่านางก็บ่ได้ซื้อดอกว่า โอ้ยท่านผู้ชมข้างบนออกเก้าสามข้างล่างออก โอ้ยบ่ถือท่านผู้ชมไว้เงิน อืม แล้วก็เนาะ เอาบัดนี้เพิ่นให้มาเนาะฮานอยพิเศษออกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยบ่ถือเก้าสามออกเก้าสามจ้ะ อืม อืม เฮ้ยออกบ่มีบ่ถือเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะอืมอันนี้มันยังล่างตอนนี้ล่าง รอตัวหนึ่งเนาะอืม จดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี่แม่ให้มาแล้วเด้อค่ะเด้อหวยออมสินนะจ้า จดไว้เด้อจ้าจดไว้เด้อ ห้าเจ็ดสี่ สี่สามห้า หกเจ็ดสี่ สามแปดห้า มีสี่หางเด้อจ้า สองตัวก็มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดสามห้าห้าสาม แปดห้าห้าแปดเลขบนจ้ะ เลขล่างสองสี่สี่สอง เก้าหกหกเก้าห้าแปดแปดห้าจ้ะ เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่คือหวยออมสินเด้อจ้า เลขล่างฮานอยออกแล้วท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษ เนาะหาตัวเป็นเก้าสี่ศูนย์ เก้าสามอืมล่างจ้ะ เหลือบนเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ บนบ่ทันได้ออกนะจ๊ะท่านผู้ชม ถือว่าเนาะ อืม ทุกๆท่านโชคดีนะก็เนาะจดไว้ได้จ้า รอแป๊บนึงนะคะรอ ฮานอยออกล่างแล้ววันนี้เหลือเหลือบนเนาะค่ะเนาะ เหลือบนตัวหนึ่ง ความหวังเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยความหวังเฮาท่านผู้ชม เพราะว่าไผแล้วเนาะ <laughs> รอแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็ออกแล้วได้บอกท่านผู้ชม อืม หลายท่านก็ คือสินั่งจดจ่ออยู่กับอันอันหวยอัน ฮานอยอันพิเศษสิออกนี่เนาะ <laughs> แล้วนางก็กำลังสินอนแม่โทรมาพอดี พอดีก็เลย เบิ่งแฟนคลับส่งเลขฮานอยฮานอยพิเศษออกแล้ว ท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษออกล่าง เก้าศูนย์สี่เก้าสามสองตัวออกเก้าสาม ถ้าสามตัวออกสี่เก้าสามนะโอ้ย ขอทุกๆท่านโชคดีนะจ๊ะเด้อจดไว้เด้ออันหวยไอ้นั่นนะจ๊ะหวยไอ้ อ่าหวยออมสินแม่ให้มาแล้วเด้อจ้าโชคดีเด้อจ้า